ข่าวประกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนอเอาละยังไงบอร์นมัธนัดคุยอนาคตของเคอร์เคสและก็เซเมนโยจะเอายังไงกันดีนะ เมื่องานนี้บอร์นมัธจะพูดคุยกับมิรอสเคอร์เคสกับอองตวนเชเมนโยนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้ เพื่อที่จะหารือเรื่องของอนาคตท่ามกลางความสนใจจากทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลซึ่งทีมทอล์กรายงานข่าวแต่ว่าบอร์นมัธเนี่ยทราบดีถึงสถานการณ์ของเคอร์เคชแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีและก็เซเมนโยกองหน้ากึ่งปีกทีมชาติกานาที่กำลังเป็นที่ต้องการของลิเวอร์พูลว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ โดยเคอร์เคชนั้นกลายเป็นตัวหลักของบอร์นมัธนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากทางด้านของอาแซกอัลมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม จนถูกจับตามองจากหลายสโมสรหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลที่กำลังมองหาตัวแทนของแอนดี้บราบสันในระยะยาวโดยอีกคนก็คือเซเมนโยกองหน้าริมเส้นที่เป็นตัวหลักในทีมของแอนโทนีอิชราโอราก็อยู่ในความสนใจของลิเวอร์พูลในครั้งนี้เช่นเดียวกันเพราะว่าอนาคตที่ไม่แน่นอนของโมเมดซาร่าโดยตามการรายงานข่าวระบุนะว่าบอร์นมัธจะไม่ขัดขวางการย้ายทีมของเคอร์เคชและก็เซเมนโยหากว่าผู้เล่นทั้งสองฝ่ายต้องการจะย้ายออกเพื่อจะพัฒนาเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลของตนเองแต่ว่าข้อตกลงในการย้ายทีมจะต้องมีความที่เหมาะสมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยคาดการณ์กันว่าค่าตัวของแต่ละคนนั้นไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะใครดีใครได้ผีก็อยากได้อยู่นะแต่ไม่รู้จะมีโอกาสจะเสียบตรงไหน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อทางด้านของทางฝั่งเซนเน่รัมแมนนะฮะกำลังได้รับความพิจารณาจากผีซึ่งจะเป็นตัวแทนขององเดรโอนาน่าในราคาเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ในช่วงหน้าร้อนนี้ โดยกันนี้ทางด้านของฝั่งแมนยูนะผมกำลังพิจารณาเซ็นสัญญากับอาเชนเน่รัมแมนผู้รักษาประตูในวัย ยี่สิบสอง ปีของเรยัลอันเทิร์ฟเพื่อจะเป็นตัวแทนของอังเดรโอนาน่าโดยรัมแมนนั้นได้สร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลนี้โดยลงเล่นในลีกไปแล้วมากถึง ยี่สิบ นัดเสียไปมากถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูและก็รักษาคลีนชีทได้ถึง ห้า ครั้งโดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวว่าแมนยูเองนั้นส่งแมวมองไปติดตามฟอร์มของอาการเล่นของบรัมแมนในศึกจูเบราโปรลีกนอกจากนี้แล้วเขายังถูกเชื่อมโยงกับสโมสรอื่นๆในพรีเมียร์ลีกเช่นอาร์เซนอลเมื่อถูกถามถึงข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นรัมแมนตอบว่าถ้ามีอะไรเข้ามาที่ฉันแทบจะปฏิเสธไม่มีอะไรและเป็นประโยชน์ต่อสโมสรฉันต้องคิดอย่างจริงจังในครั้งนี้ซึ่งคาดกันว่าราคาของลัมแมนนั้นจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์หากการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงจะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนยูในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองครับอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้เกิดว่าอองเดโอดาน่าทะลึ่งนะผมเล่นแบบไก่กาอีกอย่างเงี้ยผมว่าโดนเปลี่ยนตัวออกอย่างแน่นอนและก็ขายทิ้งในครั้งนี้พร้อม เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูเจอปักป้ายขายเป้าหมายหลักหนึ่งร้อยล้านปอนด์เมื่องานนี้แมนยูตกเป็นข่าวว่ายังได้ตัวไทเลอร์ดิปริงไงมะแข้งวัยทีนของเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมทีมบ้านผลบอลเพื่อจะเตรียมสู้ศึกในตารางบอลในฤดูกาลหน้าทว่างานนี้อาจจะต้องใส่เกียร์ถอยหลังเมื่อทีมนักบุญตั้งค่าหัวของจอมพริ้วเอาไว้สูงถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์จากการรายงานของทางด้านของฝั่งกิฟมีสปอร์ตนะฮะโดยสำหรับทางด้านของไทเลอร์ดิปริงในวัยสิบเก้าปีนั้นถือว่าแจ้งเกิดได้สำเร็จในฤดูกาลนี้แม้ว่าต้นสังกัดของเขาอย่างเซาท์แฮมป์ตันจะฟอร์มห่วยบรมก็ตามทีและก็กำลังตกชั้นอย่างเป็นทางการทว่าโดยฟอร์มการเล่นในการลุยบ้านผลบอลสดของเจ้าตัวนั้นต้องถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวเพราะมีทั้งความเร็วโดนตัวต่อตัวกับคู่แข่งได้ดีแถมยังฉลาดในการเล่นเพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยการรายงานข่าวเปิดเผยบอกว่าแมนยูนั้นอยากได้ตัวไอ้หนูไทเลอร์เป็นอย่างมากและก็วางแผนที่จะดึงมาเสริมทีมและก็สร้างทีมในระยะยาวทว่างานนี้แล้วอาจจะไม่ง่ายสนะฮะเพราะว่าทีมนักบุญมองว่าเด็กในคาถาของพวกเขาคือดาวรุ่งที่ดีที่สุดของอังกฤษดังนั้นค่าตัวจะต้องเหมาะสมซึ่งก็ตั้งเอาไว้แบบไม่อยากจะขายอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์ในครั้งนี้เลยทีเดียวทั้งนี้มีการรายงานข่าวเสริมออกมาว่าไทเลอร์ดิปริงเนี่ยเริ่มออกอาการไม่พอใจแล้วที่ต้นสังกัดตั้งค่าหัวของเขาเอาไว้สูงขนาดนี้ เพราะนอกจากแมนยูก็ยังมีอีกทีมอย่างสเปอร์ในครั้งนี้ด้วยที่อยากได้ตัวเขาไปช่วยสร้างบ้านผลบอลที่ดีต่อไป เอาเป็นว่างานนี้ใครดีใครได้นะฮะแต่ว่าราคาที่สูงขนาดนี้ไม่รู้ว่าทางด้านของเซอร์จิมจะอนุญาตไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงกลัวว่าพี่แกจะย้ายทีมนะเมื่ออดีตหอกแมนยูป้องบรูโน่หลังโดนวิจารณ์หนักในครั้งนี้โดยทางด้านของทางฝั่งบริซาฮาอดีตดาวเตะชื่อดังออกโรงปกป้องบรูโน่ ฟร์นันเดสจอมทัพแมนยูกรณีที่โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงโดยเฉพาะจากรอยคีนระบุผลงานของนักเตะว่าสมควรได้รับความเคารพที่มากกว่านี้ในครั้งนี้นะซึ่งลุยซาฮาอดีตกองหน้าของฝั่งแมนยูเองยอมรับว่าตนเองนั้นรู้สึกนะว่าบรูโน่ ฟร์นันเดสกองกลางกัปตันทีมชาวโปรตุเกสจะคิดเรื่องการย้ายทีมหลังโดนวิจารณ์อย่างหนักเรื่องฟอร์มการเล่นและก็บทบาทความเป็นผู้นำโดยเฟอร์นันเดสนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่น key man ของทัพปีศาจแดงในช่วงที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะฮะนักเตะมักจะโดนบรรดากูรูลูกหนังโดยเฉพาะทางด้านของทางฝั่งรอยคีนเนี่ย ตำนานกัปตันทีมแมนยูเองนั้นวิจารณ์เลยนะว่าภาวะความเป็นผู้นำของพวกเขาและความไม่เหมาะสมที่จะได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมในขณะนี้โดยซาฮาแสดงความเห็นในเรื่องนี้บอกว่ากัปตันบรูโน่นั้นถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของแข้งแมนยูและสมควรที่จะได้รับความเคารพมากกว่านี้เขาอาจจะรู้สึกไขว้เขวได้และเพราะว่าเขาจะพิสูจน์ตนเองมาตลอดหลายปีซึ่งเขาเล่นด้วยฟอร์มระดับมาตรฐานเขาเล่นได้ดีจริงๆและยังโดนวิจารณ์อย่างรุนแรงแบบนี้ผมมักจะออกมาปกป้องบรูโน่อยู่เสมอและก็พยายามจะอธิบายในสิ่งที่ผมเห็นและผมคิดว่ามันไม่ค่อยข้างไม่ยุติธรรมมันน่าสนใจในกรณีที่ปรอยมักจะวิจารณ์เขา ผมเข้าใจและผมเคารพความคิดเห็นของเขาเพราะว่าเขาเองนั้นรู้สึกเกี่ยวกับตำแหน่งนี้เขารู้ดีนะว่าผู้นำจำเป็นต้องมีอะไรมากกว่านี้นั่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเมื่อคุณเป็นแฟนบอลคุณวิจารณ์อย่างรุนแรงในครั้งนี้แต่ผมคิดว่าการพูดแบบนั้นมันแรงจนเกินไปเพราะบรูโน่สมควรได้รับความเคารพฐานะที่เป็นคนคนหนึ่งคุณมีโอกาสทำผิดพลาดอยู่แล้วแต่ว่าอดีตดาวเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ เป็นแต่ว่างานนี้ไม่แน่นะผมทางด้านของบรูโน่ เฟอร์นันเดสถ้าไม่พอใจอาจจะหาทีมใหม่ไปต่อก็เป็นได้ใครจะไปรู้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ไม่หยุดอยู่แค่นี้อย่างแน่นอนเมื่อแมนยูเปิดศึกซักสามเส้านะฮะสื่อยืนยันผีทาบทามคว้าตัวเจเรมี่ฟิมปงให้จงได้เมื่อแมนยูเองนั้นตกเป็นข่าวเปิดศึกกับทางด้านของ ชิงตัวเจเรมี่ฟิมปงแม็กขวาทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาร่วมกับทางด้านของสองสโมสรร่วมพรีเมียร์ลีกโดยผีแดงเริ่มการเจรจากับตัวแทนของนักเตะในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วซึ่งทางด้านของแกรมเบลลี่นักข่าวของ ที บี อาร์ ฟุตบอลรายการข่าวเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมบอกว่าแมนยูเองนั้นเริ่มติดต่อไปหาตัวแทนของฟริมปงวิงแบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์แล้วก็หมายดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงเสมอนี้แม้นักเตะวัยสี่ปีรายนี้จะได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลเช่นกันโดยเบเบอรี่เองระบุนะว่าประใบสีฟ้าเป็นอีกทีมหนึ่งที่เดินเกมติดต่อไปหาตัวแทนของฟริมปงแล้วเช่นเดียวกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่หงแดงได้เข้ามาร่วมทีมแทนที่เทนเดเลสเดอร์อาโนโดยที่น่าจะลงเอยกับเรอัลมาดริดค่อนข้างจะแน่นอนอยู่แล้วสำหรับค่าตัวของฟริมปงอดีตนักเตะในทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเคยค้าแข้งกับเชลติกมาก่อนเบลลี่เปิดเผยบอกว่าทีมห้างขายยานั้นน่าจะยอมปล่อยเขาหากว่าได้เป็นเงินจำนวนไม่น้อยกว่า สี่สิบ ล้านยูโรหรือราว หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทในครั้งนี้นั่นเองครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะเจเรมี่ฟิมปงอีกหนึ่งตัวละครที่แมนยูยังเล็งไว้อยู่จะเอาให้จงได้เลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะสองทีมผู้ดีจับตาเมยองที่สอบวืดกับพนักของแชมเปี้ยนลีกโดยทีมทอล์กรายงานข่าวบอกว่าสองสโมสรฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจับตาสถานการณ์ของไมค์เมยองซึ่งมีโอกาสที่จะอำลาปีศาจแดงดำหากว่าพลาดตั๋วแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าซึ่งไมค์เมยองเป็นตัวหลักของเอซีมิลานกระนั้นตอนนี้ปีศาจแดงดำก็รั้งเพียงอันดับที่เก้ากันโชซาริอาและก็สุ่มเสี่ยงอย่างหนักที่จะพลาดในการเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านั่นทำให้ยักษ์ใหญ่แดนรองเท้าบูชอาจจะต้องปล่อยผู้เล่นคนสำคัญบางรายซึ่งรวมไปถึงเมยองที่เป็นหนึ่งในนายทวารระดับท็อปของยุโรปโดยทีมท็อปเปิดเผยบอกว่าเชลซีและก็แอสตันวิลล่าเองนั้นเป็นสองสโมสรที่สนใจนายทวารชาวฝรั่งเศสเชลซีก็มีปัญหาตำแหน่งผู้รักษาประตูอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้โดยโรเบิร์ตซานเชสและก็เฟลิปยอร์เกนเซนต่างสลับกันเป็นมือหนึ่งแต่ก่อความผิดพลาดทั้งคู่ในครั้งนี้โดยสิงห์บลูเองอาจจะกระโจนเข้าสู่ตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้กระนั้นสัญญาของเมยองกับมิลานเองก็มีถึงปี สองพันยี่สิบหก และปีศาจแดงดำก็มีแนวโน้มจะขยายสัญญาออกไป นอกจากนั้นเมยองยังเป็นกัปตันทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะและผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันผีก็เล็งไว้เหมือนกันนะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลกสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ